สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Ultra Soul Let's Talk กันอีกครั้งแล้วนะครับผม วันนี้นะฮะเราก็จะมาคุยกันถึงประเด็นสำคัญนะครับผมเกี่ยวกับ Ultraman Trigger ตอนล่าสุดนะครับผมที่เป็นตอนที่เรียกได้ว่าโอ้โหไม่นึกไม่ฝันว่าจะเข้มข้นได้ขนาดนี้นะฮะจากตอนที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วที่ผมคาดการณ์ตอนนี้ไว้ผมก็คิดว่าตอนนี้มันก็น่าจะไม่มีอะไรอาจจะออกทะเลนิดๆหน่อยๆตามภาษาอุลตร้าแมนซีรีส์อะไรอย่างนี้นะฮะ พอมาถึงจริงๆโอ้โหไม่ใช่เข้าเนื้อเรื่องเต็มๆตัวทริกเกอร์แทบไม่ได้ออกมาบู๊อะไรเยอะๆเลยนะออกมาแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเรียกว่าเนื้อเรื่องเน้นๆนะครับผมแล้วก็มีการเฉลยปมของตัวละครหนึ่งที่เราสงสัยเอะใจมั้งแต่ตอนแรกๆนะครับผมนั่นคือพ่อนางเอกนะฮะก็ขออภัยนะที่เรียกแบบนี้นะฮะง่ายดีนะครับผมซึ่งด้วยความที่ตอนนี้มันเฉลยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยฉะนั้นก็จะขอบอกว่าใครที่ยังไม่ได้ดูตอนล่าสุดนะฮะซึ่งยังไม่มีแบบภาคไทยนะครับผมมีแต่ซับอิงของ YouTube ของซึบุรายะเท่านั้นนะครับผมอุลตร้าแมน Official นะฮะช่อง 7 ที่เพิ่งฉายก็เป็นตอนเซตที่ตอนที่ 2 เท่านั้นเองนะส่วนบน YouTube ของเด็กนะฮะจะไปถึงตอนที่น่าจะ 4 นะครับผมฉะนั้นก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็ถ้าจะคุยกันก็ไปดูของช่องซึบุหรือช่องอุลตร้าแมน Official นะฮะที่เป็นซับอิงนะฮะแล้วค่อยมาคุยกันนะครับผม ครับผมสำหรับใครที่ดูมาแล้วหรือไม่ซีเรียสเรื่อง spoil นะครับผมมาเราก็มาคุยกันเลยนะฮะ โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับผมจะเป็นตอนที่เขาเฉลยปมเกี่ยวกับตัวพ่อนางเอกนะครับผมว่าเป็นใครมาจากไหนแบบค่อนข้างเคลียร์ในระดับหนึ่งนะฮะแต่ก็อาจจะยังไม่ 100% นะครับผมแล้วก็ปมของ ยูนะนะครับผมนางเอกของเรื่องนะฮะเรื่องของว่าเขามีร่างสถิตเป็น ยูซาเละนะฮะก็จริงๆเนี่ยเขารู้ความจริงกันตั้งแต่ตอนที่แล้วแล้วนะฮะแต่ตอนนี้ก็คือแบบเหมือนแบบสามารถคุมหรือเรียกออกมาได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับผมเหมือน Stand เลยนะฮะก็จริงอะนะลองไปดูนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับตัวยูนะนะฮะโอเคทีนี้เรามาที่พ่อของยูนะนะครับผม ในตอนนี้เขาเฉลยว่าจริงๆแล้วพ่อของยูนะเนี่ยนะครับผมมาจากอีกจักรวาลหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนหรือผมเองหรือเพจ G Trinity เนี่ยคิดถูกประมาณ ครึ่งหนึ่งหรือเกินครึ่งมาหน่อยนึงนะฮะคือเขามาจากจักรวาลทีก้าหรือจักรวาลที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะฮะแต่เขายังไม่ได้บอกนะว่าเป็นทีก้าที่เราเคยดูกันจริงๆหรือเปล่าเขายังไม่ได้ระบุเขาแค่บอกว่าในจักรวาลที่เขามาเนี่ยจักรวาลนั้นมีหน่วยกัสมีทีก้าแค่นี้หน่วยกัสที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละนะครับผมนะหลุดมาพร้อมกับยานกัสวิงหมายเลข1นี่คือตรงนะครับผมแต่ว่าจะไม่ตรงก็ตรงที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนนั่นนะที่จะเป็นเหตุการณ์ในตอนที่36อ่ะนะไม่ได้หลุดมาเพราะอย่างนั้นนะฮะในเรื่องเขาเฉลยว่าเขากำลังบินตรวจตาหรือบินมาเนี่ยนะครับผมแล้วก็มีหลุมมิติเปิดขึ้นนะแล้วตัวเขาก็หลุดเข้ามาในมิตินี้นะฮะแล้วก็มาโผล่ในจักรวาลของทริกเกอร์เนี่ยเมื่อ30ปีที่แล้วนับเวลาในจักรวาลทริกเกอร์นะครับผมแล้วก็ใช้ชีวิตเรื่อยมานะฮะจนมาแต่งงานกับยูกะหรือคือแม่ของยูนะนะฮะโกออนเยลโล่ของเรานะครับผมมาแสดงด้วยนะฮะแล้วก็ ด้วยความที่เขาหลุดมาพร้อมกับยานกัสวิงเนี่ยนะฮะเขาก็เลยเหมือนเอาเทคโนโลยีตรงเนี้ยที่หลุดมาเนี่ยมาสร้างเป็นเนิร์ดเดเซแล้วก็เป็นหน่วยกัสซีเล็กแล้วก็ยานกัสฟอลคอนนะครับผมแล้วก็ซ่อนตัวเองหรือเอายานของตัวเองเนี่ยซ่อนไว้ในถ้ำนะใครที่ดูตอนนี้ก็จะรู้เลยนะครับผมแล้วก็เหมือนจะปรับแต่งให้มันเป็นแบบ autopilot คือไม่ต้องมีคนขับระยะไกลได้นะครับเหมือนกัสฟอลคอนเลย นะฮะซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นประเด็นอีกเหมือนกันว่าเพราะอะไร ทำไมถึงพอมาอยู่จักรวาลนี้แล้วแบบเปลี่ยนซะเพราะว่าตอนที่เขาหลุดมาในมิติเนี้ย เขายังขับอยู่บนยานกัดวิงอยู่นะครับผมแล้วหลุดออกมานะฮะอันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมน่าจะต้องมีปมหรือมีอะไรสักอย่างที่รอคลี่คลายหรือรอพูดถึงอยู่นะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมและหลังจากที่มีการเฉลยปมตรงเนี้ยโอ้โหกัดวิงในตอน คือผมจะไม่ spoil เยอะแล้วกันตรงส่วนนี้นะอยากให้ไปดูทริกเกอร์ตอนล่าสุดเอาเองนะโอ้โหเท่เหลือเกินนะสมกับเป็นพระเอกจากทีก้าจริงๆนะกัดวิงหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะครับผม ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจของตอนนี้นะครับผมจะมีอยู่3อย่างนะฮะเอาอย่างแรกคือลำดับจากน้อยสุดไปก่อนนะคือเรื่องของมิติ นะครับ มิติที่หลุดมาเนี่ยถ้าเราจะสงสัยหรือจะเอะใจสงสัยเนี่ยถามว่าทำไมจู่ๆถึงเกิดหลุมมิตินี้ขึ้นมาได้ นะซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นปริศนาแต่ก็ต้องมารอดูว่าเขาจะเอาตรงนี้มาเฉลยหรือมาพูดถึงเพิ่มหรือจะจบไปตรงนั้นนะแค่บอกว่ามิติมันแปรปรวนก็ได้นะเพราะว่า จะบอกว่ามันเคยเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็น spin-off ที่สร้างขึ้นมาก่อนแต่เหตุการณ์มันไกลจากตอนนี้ไปแบบโอ้โหยาวมากก็คือในภาค ทีก้าภาคพิเศษอ่ะคืนชีพมนุษย์ยักษ์อดีตกาลอ่ะนะที่ย้อนไป 5,000 ปีอันนั้นมันเป็นหน่วยนีโอซูเปอร์กัตแล้วคือมันหลังซูเปอร์กัตไปอีกอ่ะ นะครับผมมันก็อารมณ์ทรงๆนี้คือลูกชายอีกคนนึงคนเล็กของมาโดกะไดโกะที่บินฝึกอยู่หรือบินลาดตระเวนอยู่เนี่ยก็หลุดมิติมาแบบนี้ย้อนเวลาไป 5,000 ปีแต่อันนั้นมันจะต่างกันตรงที่มันย้อนเวลาแต่อันนี้มันหลุดไปจักรวาลอื่นเลย นะฮะแต่มันก็จะทรงๆนี้เหมือนกันที่จู่ๆหลุมมิติก็เปิดขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยในซีรีส์ทิกเกอร์นี่ก็มาพูดถึงเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้เขาจะเฉลยอะไรเพิ่มหรือยังไง นะฮะสุดท้ายบอกมิติแปรปรวนหรือจะมาพูดถึงต่ออันนี้ก็ต้องรอดูนะครับผมแต่ถ้าให้คาดเดาเล่นๆง่ายๆตอนนี้ก็คิดว่า คือด้วยความที่ตอนนี้อุลตร้าแมนหรือจักรวาลอุลตร้าแมนมันเปิดกว้างขึ้นโดดข้ามมิติไปมากันเยอะแยะมากมายล่าสุดจะข้ามไทม์ไลน์กันแล้ว นะฮะก็เลยทำให้แบบด้วยความที่กระโดดข้ามไปข้ามมากันแบบไม่ทำให้มิติมันแปรปรวนก็เลยเกิดเป็นหลุมมิติขึ้นมาได้เฉยๆก็ได้อะไรอย่างนี้นะฮะนี่คือที่เดาเล่นๆตอนนี้นะครับผม นะฮะก็ต้องรอดูไปก่อนนะครับว่าเขาจะเอาตรงนี้มาพูดถึงไหมนะครับผมเรื่องของมิติก็แค่นี้นะฮะทีนี้ต่อไปนะครับผมเรื่องของ แม่นางเอกหรือยูกะนะครับผม ซีนนี้มันอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรนะฮะโอเคถ้าพูดถึงการพูดคุยของซีนนี้มันก็มีประเด็นอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับว่ายูกะเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าตัวยูนะที่จะเกิดเนี่ยนะเป็นเหมือนแบบร่างสถิตของยูซาเละหรือคือรู้ทุกอย่างเลยอ่ะซึ่งเอาจริงๆตรงเนี้ยเอาจริงมันก็มีความพิเศษบางอย่างนะเพราะว่าตัวยูนะเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนลูกครึ่งคน2มิติเลยนะพ่อมาจากอีกจักรวาลหนึ่งส่วนแม่ก็อยู่ที่จักรวาลนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย นะเลยเป็นร่างสถิตของยูซาเละอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับผมแต่ตรงส่วนเนี้ยผมก็มองว่ายูซาเละน่าจะเป็นเหมือนแบบ อารมณ์เหมือนทีก้านั่นแหละที่แบบเป็นยีนที่สืบทอดมารุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นจนมาถึงรุ่นของยูนะแค่นี้เองหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับผม แล้วที่จะพูดต่อไปนี้นะฮะถ้าใครสังเกตซีนนี้ดีๆผมเอะใจตอนดูครั้งแรกเลยนะครับผมว่าเฮ้ยมันคุ้นๆถ้าสังเกตจุดที่ยูกะกับสามีเขาหรือพ่อยูนะเนี่ยยืนอยู่เนี่ย ซีนเนี้ยถ้าสังเกตดีๆมันจะละม้ายคล้ายกับซีนที่ในทีก้าภาค The Final Odyssey นะที่ไดโกะกับเลนะยืนอยู่ตรงเหมือนสะพาน นะกำลังจะจูบกันแล้วมีเพื่อนมาขัด มันเหมือนกันเลยแล้วบวกกับชุดโทนก็คล้ายๆกันสีน้ำตาลน้ำตาลอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นแค่ Easter egg หรือเขาตั้งใจหรือมันจะมี something อะไรหลังจากนี้หรือเปล่านะครับผม นี่แหละนะฮะที่แบบใครดูแล้วก็น่าจะต้องมีสะกิดใจบ้างซึ่งผมว่าหนึ่งในนั้นนะฮะมันคล้ายกันเลยซีนนี้นะฮะต้องการจะสื่ออะไรหรือเปล่านะครับผม บวกกับตัวพ่อของยูนะที่ไม่ให้เห็นหน้าให้เห็นแค่มือเหมือนต้องการจะแบบไม่ให้เห็นหน้าตั้งแต่ตอนหลุดมิติมาแล้วตอนที่นั่งกัดวิงก็ไม่เห็นตอนในที่นั่งคนขับ ให้เห็นแค่ว่าตอนหลุดเข้ามาแล้วแล้วซีนนี้อีกนะฮะที่จับท้องของยูกะที่กำลังคลอดท้องอยู่เนี่ยนะก็ไม่ให้เห็นหน้านะครับผมก็สงสัยว่าเพราะอะไรซึ่งมันจะเกี่ยวโยงกับประเด็นต่อไปเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน นะฮะอันนี้ก็ยังสงสัยอยู่นะครับโอเคนะครับผมว่าแล้วนะฮะเราก็มาพูดถึงประเด็นต่อไปกันเลยนะครับผมก็คือ จักรวาลที่พ่อนางเอกหลุดมาเนี่ยนะฮะ มาจากจักรวาลไหน เขาบอกแล้วก็จริงว่าเป็นจักรวาลที่มีหน่วยกัสมีทีก้าที่มาเคยช่วยเขาเอาไว้ นะครับผม แต่ยังไม่ได้บอกชัดเจนว่าเป็นจักรวาลที่เราคุ้นเคยกันดูกันเมื่อก่อนหรือเปล่านะครับผมเขาระบุแค่ว่ามาจากจักรวาลที่เคยมีหน่วยกัสกับทีก้าแค่นั้นเองนะฮะแล้วทำไมพ่อนางเอกถึงได้มาขับยานกัสวิงหมายเลข1นะครับผมที่ปกติแล้วเนี่ยยานลำเนี่ยถ้าใครดูซีรีส์ทีก้าจะรู้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นไดโกะหรือก็ชินโจที่เป็นคนขับเขาจะมาคู่กันบ่อย2คนนี้นะครับผมเป็นคนขับยานกัสวิงหมายเลข1ซะส่วนใหญ่นะฮะแต่ทำไมอันนี้ถึงเป็นพ่อนางเอกนะครับผมก็ถ้าอิงจากตรงนี้นะฮะจะบอกว่าเป็นอีกจักรวาลหนึ่งที่ไม่ใช่จักรวาลที่เราคุ้นเคยก็ได้แต่มันทับซ้อนกันอยู่มันอาจจะเหมือนกันมากก็ได้นะฮะ แต่ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะ ผมมีความรู้สึกว่า ทีก้าเนี่ยจะมี verse แยกหรือจักรวาลแยกเยอะเกินไปแล้ว ถ้านับตัวนี้อีกเนี่ยมันจะเป็นตัวที่4ที่5แล้วนะฮะ <laughs> ก็จะเริ่มที่ตัวแรกตัวจักรวาลหลักที่เราคุ้นเคยซึ่งอันนั้นเราไม่นับนะฮะเรานับตัวแยกเลยก็คือตัวในจักรวาลศึกรวมพลังแปดพี่น้องอุลตร้าในปี 2008 นะเป็นอีก verse หนึ่งของไดโกะที่เป็นจักรวาลปกติอะไรอย่างเงี้ยนะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งคือตัวจากอุลตร้าแมน X นะครับผมที่เป็น movie ปี 2016 นะฮะ แล้วก็อีกอันนึงย้อนไปหน่อยซึ่งอันเนี้ยยังไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ก็ยังสามารถอนุมานได้ว่าเป็นทีก้าตัวเดิมก็คือตอนที่กิงกะ S The Movie อ่ะนะครับผมอันนี้ก็ยังไม่ชัวร์มาจากจักรวาลไหนแต่เขาไม่ได้ลงรายละเอียดชัดเจนไง ยังพูดได้ว่ามันจะเป็นทีก้าตัวเก่าก็ได้ตัวหลักก็ได้นะฉะนั้นเราก็ยังไม่นับตรงนี้ นะฮะก็หลังจากอุลตร้าแมน X มาก็คือนี่แหละตัวนี้แหละนะครับผมถ้าเกิดตัวนี้คือแยกอีกเนี่ยนะฮะมันก็จะกลายเป็นว่าทีก้าจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกนะคือก็จะเยอะเกินไปแล้วในความคิดผมนะครับผม ก็แต่ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้เพียงแต่จะมีทีก้าเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวแค่นั้นเองนะฮะซึ่งตรงเนี้ยเราจะแตกประเด็นหรือถ้าเราจะคุยกันเนี่ยนะครับผมมันก็เป็นไปได้อยู่ 2-3 ทางนะฮะ ทางแรกหรือ way แรกก็คืออ่ะจักรวาลนี้เป็นจักรวาลแยกเป็น verse ที่ทีก้าจะเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวแค่นั้นนะฮะก็คือ จากคำพูดของพ่อนางเอกที่บอกว่าทีก้าเนี่ยเคยมาช่วยเขาเอาไว้ซึ่งก็เป็นซีน flashback อย่างที่เราเห็นเลย นะซึ่งถ้าเป็นแบบเนี้ยก็หมายความว่าจักรวาลนั้นนะเขาก็ไม่ใช่ทีก้าหรือเปล่า นะครับผม แต่ตรงเนี้ย ผมยังสามารถพิสูจได้ว่ามันมีสิทธิ์ที่จะใช่ได้ว่าเขาคือทีก้าเมื่อก่อน นะครับผมงั้นถามว่าอาทีก้าที่มาช่วยคือยังไงนะฮะเราอย่าลืมนะตัวอุลตร้าแมนทีก้าเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยแสงสว่างของมนุษย์จำนวนมาก คือไม่ต้องมีใครแปลงร่างก็สามารถเกิดขึ้นได้ แล้วตรงนี้ก็ยังไม่ได้เฉลยว่าทีก้านั่นน่ะที่มาช่วยอ่ะคือใครอะไรยังไงนะครับผมอาจจะเกิดมาเป็นแสง something แล้วเกิดมาเป็นทีก้าเฉยๆก่อนนะฮะแล้วออกมาสู้มาช่วย นะครับผมแล้วค่อยมาเลือกพ่ออยู่นะหน้าเวลานั้นวัยหนุ่มอ่ะมาเป็นร่างสถิตหรือมาเป็นผู้สืบทอดแสงมันก็จะอารมณ์คล้ายๆกับอุลตร้าแมนสมัยก่อนเลยถ้าเป็น verse แยกแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับผม บวกกับ fan service อย่างหนึ่งที่เขา อาจจะกักไว้นะฮะจากประเด็นที่พูดไปเมื่อกี้ไงที่แบบเหมือนเขาจะไม่ให้เห็นหน้าพ่อนางเอกสมัยหนุ่มอ่ะ ถ้าอันนี้คือ verse แยกแล้วจะมี flashback ที่ให้เห็นหน้าเต็มๆของพ่อนางเอกสมัยหนุ่มอ่ะ ถ้าเป็น fan service จัดๆเลยนะเขาอาจจะดึง ไงคนที่เล่นเป็นไดโกะคนเก่ากลับมาเป็นพ่อนางเอกสมัยหนุ่มในจักรวาลนี้ก็ได้นะนี่เลยเป็นเหตุผลที่เขายังไม่ให้เห็นหน้าไงอะไรอย่างนี้นะครับผม ถ้าจะอิงตรงนี้ก็ได้นะฮะแต่มันจะกลายเป็นว่า โอเคเราจะได้เห็นนักแสดงคนเดิมกลับมาแต่ไม่ใช่คนเดิมมันก็จะดูแปลกๆหรือเปล่าและออกแนวเสียดายหรือเปล่าว่าเฮ้ยอุตส่าห์ดึงมาได้แล้วกว่าจะมาได้คือยากด้วยฉะนั้นมันควรจะเป็นคนเดิมดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้นะฮะก็ต้องรอดูต่อไปนะครับผมว่าเขากักไว้หรือไม่ให้เห็นหน้าเนี่ยเพราะอะไร นะฮะอันนี้คือ proof ใน way ที่แบบว่าเฮ้ยทีก้าคนนี้คือคนละ verse ที่เราคุ้นเคยหรือคนละ verse หลักนะอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคแล้วทีนี้มาใน way ที่2 way ที่2ก็คือง่ายๆเลยนะครับผมมิติที่พ่อนางเอกหลุดมามันก็คือมิติหลักหรือจักรวาลหลักที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละทีก้าที่เราเห็นก็คือมาโดกะไดโกะคนนั้นนั่นแหละนะครับผม แต่ถามว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะอิงจากที่พูดไปก่อนหน้านี้หรือ way ก่อนหน้านี้ทำไมพ่อนางเอกถึงมาขับยานกัดวิงหมายเลขหนึ่งที่ควรจะเป็นไดโกะอะไรอย่างนี้หรือ flashback ที่เราเห็นนะมันดูไม่มีในซีรีส์เลยนะอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยที่เราสงสัยกันก็คือถ้าเกิดมาจากจักรวาลหลักจริงๆพ่อนางเอกเนี่ยเขาอยู่ในช่วงเวลาไหน ของซีรีส์หรืออยู่ในเหตุการณ์ไหนของซีรีส์ที่เราคุ้นเคยกันเพราะว่าเราดูมา50กว่าตอนไม่มีพูดถึงตรงนี้นะครับ ผมจะบอกแบบนี้นะฮะ หลายคนอาจจะคิดว่า หลังจากจบอุลตร้าแมนทีก้าภาค The Final Odyssey แล้วเนี่ยหลังจากนั้นหน่วยกัสจะ transfer หรือเปลี่ยนเป็นซูเปอร์กัสทันทีเลย ซึ่งมันไม่ใช่นะครับ ผมว่ากว่าจะ transfer เป็นหน่วยซูเปอร์กัสเนี่ยน่าจะต้องใช้เวลาอีกนาน เพราะเราอย่าลืมว่าเหตุการณ์ระหว่างซีรีส์ทีก้าบาไนด้ามันห่างกันประมาณ 7-10 ปีเลยทีเดียวนะใครที่ดูซีรีส์ไดน่าก็จะเข้าใจนะครับผมฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือหลังจากที่ไดโกะกับเรนะเดินออกมาจากหน่วยหรือก็คือกำลังจะกลับบ้านไปใช้ชีวิตเนี่ยนะครับผมที่เดินสวนมาแล้วเจออาสึกะโค้งคำนับให้อ่ะนะฮะช่วงนั้นนะตัวอาสึกะเองก่อนจะเข้าไปหน่วยต้องไปฝึกหรือต้องเป็นตำแหน่งอะไรที่มันยังไม่แบบยังไม่เหมือนที่เราเห็นในซีรีส์อ่ะนะน่าจะต้องฝึกหรือต้องผ่านอะไรมาเยอะหลายปีเลยนะกว่าจะได้เข้าหน่วยหรือกว่าจะได้ถึงซีรีส์ไดน่าเนี่ยนะครับผม หลังจากที่ไดโกะกับเรนะออกมาหน่วยกัสน่ะยังเป็นกัสอยู่แล้วหลังจากนั้นน่ะน่าจะต้องหานักบินใหม่มาเข้าทีม ซึ่งทีมตอนนั้นน่ะไม่รู้เป็นทีมเดิมหรือเปล่าหรือว่าเปลี่ยนใหม่ทั้งเซตอันนี้ก็ยังไม่ชัวร์อาจจะเป็นทีมเดิมอยู่ก็ได้นะครับผมรับนักบินใหม่เข้ามาตอนนั้นแล้วนักบินที่ว่าคือพ่อนางเอกไงมาขับกัสวิงหมายเลขหนึ่งแทนเพราะไดโกะออกมาแล้วนี่ถูกปะ เท่ากับว่าเหตุการณ์ในช่วงสมัยของพ่อยูนะเนี่ยมันจะเป็นเหตุการณ์หลังจาก The Final Odyssey จบแล้วก็ก่อนซีรีส์ไดนาอีกนะฮะมันจะ gap เป็น gap เวลาคั่นแบบนี้อีก นะครับผมซึ่งก็เป็นไปได้เพราะว่า ช่วงเวลาตรงนี้มันก็น่าจะนานพอสมควรนะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะก็น่าจะมีเหตุการณ์สัตว์ประหลาดอะไรเกิดขึ้นแล้วก็หน่วยกัสก็ยังทำหน้าที่เหมือนเดิมเพียงแต่จะเปลี่ยนคนขับเป็นพ่อนางเอกแค่นั้นตอนช่วงเวลานั้น นะจนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์ที่ประตูมิติเปิดแล้วเขาหลุดเข้ามาในจักรวาลทริกเกอร์อะไรอย่างนี้นะครับผมมันก็จะคลิกพอดี แต่หลายคนก็จะตั้งคำถามอีกว่าเอ้าตอนนั้นน่ะไดโกะเขาแบบสูญเสียพลังไปแล้วนี่ไม่ได้เป็นทีก้าแล้วนี่แล้วทีก้าที่เกิดขึ้นมาคืออะไรจะบอกว่าเกิดจากแสงอีกเหรอ ถ้าจะว่าอย่างนี้มันก็ได้นะครับผมแต่เราอย่าลืมว่าย้อนกลับไปในทริกเกอร์ตอนที่1นะฮะตอนที่พ่อนางเอกคุยกับเคนโกะเขาบอกว่าในจักรวาลหรือสมัยก่อนเขาเคยเจอเนี่ยเขาบอกว่ามีคนที่คอยชี้ทางแห่งแสงหรือทางที่ถูกต้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วมันก็ flashback เป็นทีก้าขึ้นมา สิ่งสำคัญก็คือเขาบอกเป็นบุคคล ฉะนั้นทีก้าคนนั้นก็ต้องเป็นบุคคลคนหนึ่งสิไม่ใช่แสง อะไรอย่างนี้นะฮะฉะนั้นตอนที่ทีก้ามาช่วยตอนนั้นนะถ้าเป็นจักรวาลหลักก็คือไดโกะนั่นแหละ แล้วที่นี่คำถามคือเขากลับมาแปลงร่างหรือเขาอะไรได้ยังเขาแปลงร่างเป็นทีก้าอะไรได้ยังไง โอเคอย่างที่บอกเหตุการณ์หลังจบ The Final Odyssey เราก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผม สิ่งที่จะพูดต่อไปเนี่ย นี่คือความเห็นของผมหรือความรู้สึกของผมที่ตอนที่ดู The Final Odyssey ครั้งแรกอ่ะผมคิดอย่างนี้มาตลอดนะว่าจริงๆแล้วอ่ะไดโกะไม่ได้สูญเสียสปาร์คเลนไป เพราะเราอย่างที่เราเห็นว่าตอนที่ทีก้าใช้สปาร์คเลนสีดำหรือแบล็กสปาร์คเลนแปลงร่างเป็นทีก้าดาร์กอ่ะก็ค่อยๆได้แสงสว่างกลับคืนมาจนกลับเป็น multi-type อะไรอย่างนี้และหลังสู้ศึกนั้นเสร็จอ่ะสปาร์คเลนมันไม่ได้หายไปไหนไม่ได้มีการพูดถึงต่อเลยว่าหายไปไหนนะฮะ ผมคิดมาตลอดว่าสปาร์คเลนอันเดิมหรือที่กลับไปสีขาวแล้วยังอยู่กับตัวไดโกะเขาจะแปลงเป็นทีก้าอีกเมื่อไหร่ก็ได้ หลายคนสังเกตปะซีนสุดท้ายก่อนที่ เลน่าจะหนีออกมาตอนนั้นน่ะเหมือนในซีนนั้นน่ะเขาทำให้เข้าใจว่าไดโกะนี่คือตายไปแล้วด้วยซ้ำเพราะเสียสละตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วบอกให้เลน่าให้มีชีวิตอยู่ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่สุดท้ายไดโกะก็กลับมาได้ คำถามคือกลับมายังไง นั่งกัดวิงกลับมา เพราะว่าตอนที่ก่อนจะไปเกาะนั้นนะเกาะอะไรนะลูลูเยป่ะเกาะนั้นน่ะเขานั่งกัดวิงไปโอเคและหลังสู้ศึกนั้นเสร็จอ่ะเกาะแม่งกำลังจะจมเว้ย มันจมไปได้เกินครึ่งแล้วนะฮะแล้วก็มีซีนหนึ่งที่ไดโกะอ่ะ เหมือนมาเจอคามิล่าที่กำลังใกล้จะตายแล้วก็บอกว่าฉันก็ต้องการแสงสว่างเหมือนกันแล้วก็ตายไปนะฮะแล้วพอหลังจากซีนนั้นเสร็จปั๊บเกาะก็จมลงไปมิดเลยไม่มีซีนที่ไดโกะนั่งกัดวิงมาให้เห็นแต่หลังจากนั้นเขากลับมาเจอเลน่าที่โบสถ์ได้ คำถามคือกลับมาได้ยังไง ตรงเนี้ยอย่างที่บอกผมคิดมาตลอดว่าสปาร์คเลนยังอยู่ก็คือเขาน่าจะต้องแปลงเป็นทีก้าแล้วกลับมาสิ ไม่งั้นกลับมาไม่ได้หรอก นะและอย่างตอนที่ไดโกะกลับมาไม่ได้เห็นฉากที่ลงมาจากยานหรืออะไรด้วยคืออยู่ๆก็วิ่งมาจากป่าเฉยเลย นะฮะนี่คือสิ่งที่ผมคิดนะว่าไดโกะน่าจะต้องแปลงเป็นทีก้ากลับมาเพราะว่าเกาะมันจมไปขนาดนั้นยานกัดวิงน่าจะจมลงไปจนแบบ <laughs> หายไปแล้วแหละนะฮะใช้ไม่ได้นะฮะก็คือต้องแปลงเป็นทีก้ากลับมานะครับผมอะไรอย่างนี้นี่คือสิ่งที่ผมคิดมาตลอดนะมันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ต้องรอดูเฉลยต่อไปนะครับผมว่าใช่หรือเปล่านะแต่มันก็เป็นไปได้สูงแหละเพราะไม่งั้นจะกลับมายังไงว่ายน้ำมาเลยนี่หนักเลยยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยนะครับผมอะไรอย่างนี้นะฮะและหลังจากนั้นแหละ เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างถูกปะก็หน่วยกัสยังทำงานปกติทีก้าที่เป็นไดโกะก็อาจจะมาช่วยเป็นครั้งเป็นครั้งเป็นคราวนะเพราะยังแปลงร่างได้อยู่โอเคไปใช้ชีวิตบนดาวอังคารแหละแต่บนโลกเวลามีเหตุอะไรก็อาจจะมาช่วยหรือไดโกะยังไม่ไปดาวอังคารทันทีอยู่ที่โลกก่อนอะไรอย่างนี้ นะครับผมคือนี่คือที่จะพิสูจว่าไดโกะคือทีก้าคนนั้นที่มาช่วยพ่อนางเอกนะ นะฮะก็เป็นไปได้นะครับผมคือแปลงเป็นทีก้าไปแล้วก็ใช้ชีวิตปกติไปอะไรอย่างนี้นะฮะประมาณนี้นะฮะความรู้สึกหรือมโนหลังดูนะครับผมตอนที่9นะครับผมซึ่งก็โอ้โหน่าตื่นเต้นนะคิดได้หลายทางเลยนะฮะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปวันนี้นะครับผม ใครคิดเห็นยังไงนะครับผมว่าเฮ้ยไอมิติที่พ่อนางเอกหลุดมาเนี่ยมันเกิดจากอะไรซีนที่ยูกะยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยเหมือนกับทีก้า movie เนี่ยมันมีอะไรไหมหรือว่าจริงๆแล้วทีก้าเนี่ยมาจากจักรวาลไหนเป็นทีก้าคนนั้นที่เราเห็นนะเป็น ตัวไหนจักรวาลแยกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็คอมเมนต์คุยกันได้ตามสไตล์พวกเราเหมือนเดิมนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็เอาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับที่ตามตั้งต้นจนจบนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ take care กด subscribe ชอบใจไปกดไลค์เพจนะครับเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ